ก็ทางแพทย์เขาบอกชกไม่ได้
อืม หมอคือหมอเขาบอกเลยว่า
ชั่วโมงกว่าแล้วก็ยื้อไว้ ทนอยู่งั้นแหละ
อ๋อ
เราไม่ไม่สามารถพูดยกยกเลิกก่อนนะ
ครับเป็นไงครับตัวคุณตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านทุกวันครับ ก็ปกติ
ดื้อ
มีโปรแกรมเมื่อไหร่ครับ
ดีมาก ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้ต้องรอรอบอสทักมาครับ ตอนนี้บอสยังไม่ทักเลย
อืมแต่ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกอยู่นะครับ
ครับ บอสไม่บอสบอสไม่ทักไม่ตอบด้วย
ลูกเป็นไงดื้อไหม
<laughs> ลูกโอเคดีครับ happy ดีครับ
เรื่องน้ำหนัก
happy ดีครับผม
อืมจะไม่ถามมั้ย
แล้วเรื่องน้ำหนัก
ค่าจะเจอใครอ่ะดูยังผู้ชก
ผมยังไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยครับ ก็รอรอบอสอย่างเดียว
ขอบใจมาก
แล้วน้ำหนักเป็นไงน้ำหนัก
น้ำหนักโอเคครับ ไฟต์นั้นก็ทำได้ครับ
อ๋อถ้าพูดถึงเอางี้เล่าช่วยเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันคุณมันเกิดอะไรขึ้น
เออแน่แน่นอนแหละครับ สิ่งสำคัญคืออากาศ แล้วถ้าเราเล่นกับความร้อนแล้วก็สู่ความเย็นเนี้ยมันก็ร่างกายเราก็รับไม่ได้นะก็ตอนแรกก็ปกติครับ แต่ผมอาจจะไปแพ้พวกอบอบซาวน่าเพราะผมไม่เคยเข้า
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะนะ
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ก็ทำมันก็ทำปกติแล้วพอพอผมทำผ่านแล้วเนี้ยเหมือนห้องนะผมผมเช็คมันก็ปกติ
อ๋อ
แล้วจะจะไปชั่งเนี่ยมันแบบดันตอนที่เราเช็ดเหงื่อมันแห้งใช่ไหมแต่มันพอพอกำลังจะเดินเนี่ยมันมันไหล
ครับ โอ้
มันออกมาตลอด เราก็ผมก็งง
เหงื่อออกไม่หยุด
ผมก็งงใช่ มันออกไม่หยุดแล้วจนไปตัวฉี่แล้วจู่ๆก็ล้มลงทีหนึ่ง
ครับ
ใช่แล้วก็มันออกอยู่ตลอดตอนตอนชั่งก็ออกต้องใส่ผ้าขนหนูไป ผมก็งงว่ามันเหงื่ออะไร
คนไม่เคยเป็นไม่รู้อะ
เหงื่ออะไร ผมก็ผมก็งงว่ามันสมควรต้องต้องหมดแล้ว มันต้องต้องต้องพอแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ก็พอไปชั่งมันก็ขาดอะไรเนี้ยก็ขาดพอพอตอนแรกก็ปกติพอจิบน้ำพอหมอบอกให้ไปนอนพักแหละจากเหงื่อออกครับ แล้วห้าทีมั้งจู่ๆก็เหงื่อแห้งแล้วแบบลูกหนูวิ่งเลย วิ่งทั้งตัวเลย
ตะคริวแต่มีเป็นลูกหนู
มันเหมือนตะโหยิ่งยิ่งกว่าตะคริวอีก
ฮะเหรอ
โอ้โหมันเป็นลูกหนูวิ่งวิ่งแบบมืออยู่อย่างเนี้ย
แล้วปวดปวดอ่ะ
ผมก็งงว่ามันเป็นอะไรแบบร้องโอดโอยอยู่นั่นแหละประมาณชั่วโมงหนึ่งพยายามฝืนไม่อยากชก เพราะเราทำผ่านทุกอย่าง
อืม อืมอืม
แต่เรื่องจากอากาศพอมันเย็นไงบวกกับเรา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 ลดน้ำหนักมันร้อนเนี่ยพอพอมาห้องนั้นแล้วจู่ๆมันหนาวแบบผิดปกติเลย
อ่า
แล้วก็ลูกหนูก็วิ่ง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 ทุกจุดข้างหลังข้างหน้าเกือบดันขึ้นหัวใจนะก็ทางแพทย์เขาบอกชกไม่ได้
อืม หมอคือหมอเขาบอกเลยว่า
ชั่วโมงกว่าแล้วก็ยื้อไว้ ทนอยู่งั้นแหละ
อ๋อ ผมไม่ได้ชกเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
โอ้โหพี่ผมผมยังโหเซ็งเนี่ยครับทั้งครอบครัวโอ้ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ
อืม
ไม่ใช่เล่นๆผมก็ต้องจ่ายเคลียร์หมดทุกอย่าง
อืมอืม
เพราะว่าผมผมผมมาเพื่อมาชกค่าเครื่องค่าอะไรผมก็อัพทุกอย่าง
อืมอืม
จองให้ครอบครัวอีกค่าตั๋วค่าอะไรเงี้ยเพื่อเข้าดู แล้วก็อ่าโภชนาการอะไรทุกอย่างอีก
อืม
ไหนจะฟิตเนสที่ผมซ้อมโค้ชเคิร์ช
หมดหลายแสนอ่ะ
อืม
เขาก็ก็เยอะเลยก็คือก็เต็มที่อะแต่พอพอจู่ๆก็เป็นการยกเลิก
อืม
เราไม่ไม่สามารถพูดยกยกเลิกก่อนนะ
อ่า
ทั้งๆที่เราผ่านแล้วไง
อืม
แต่ไม่รู้เหมือนกัน
คราวนี้ถ้าเกิด
ก็ต้องทำใจครับ
ครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะโคจรมาเจอกับทางทางน้องโอ๋อีกทีเป็นไงครับท่าน
ถ้า ถ้ามันอยู่ อยู่ใน ranking กัน อยู่ อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับ ทุกอย่างผม
อืม
ผมไม่ ไม่ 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 ไม่อยากอะไรมากครับ ผม ผมได้หมดครับ เพราะว่าเราถึงยังไงก็ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินว่าคู่ไหนเหมาะสม
ครับ
คู่ไหนสมควร หรือแชมป์มันอาจจะนานแล้ว อย่างที่พี่ชาตรีบอกก็เขาอยากให้คนอื่นชิงก่อน ผมก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ
แต่กระแสมันน่าจะไปทางชาตรีก่อนไหม
ถ้าอย่างนั้นครับสุดท้ายนะครับมีอะไรฝากถึงแฟนๆมวยที่เขารอเชียร์คุณอยู่
ก็แน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจครับ ชีวิตผมทุกอย่างผมเดินด้วยความถูกต้องครับ
ครับ
ผม อ่า ใครไม่อยู่จุดผมไม่รู้หรอกครับ แต่เชื่อได้ว่าผมจริงใจกับมวยไทยแน่นอน และผมสู้เพื่อครอบครัวครับผม
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับถังขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้อง
เออวันนี้
ครับผม
ดวงดาวน้อยชกเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ก่อนชกก็แน่นอนครับ
อืม
อ่า น้องก็มีความตื่นเต้นพอสมควร ผมก็พยายามบอกว่าให้ปล่อยวาง ให้นอนให้หลับไปก่อน ผมจะให้เขาแม่
อืม
แม่ยืดมาก ปล่อยให้เขานอนหลับไป ลองลองทดสอบว่าร่างกายของเรามันมีอะไรผิดปกติไหม
อืม
เขาก็บอกว่ามีตาร้อน
อืม
มันเป็นอาการที่ใจสั่น ความตื่นเต้น
อืม
ก็ต้องปรับตรงนั้นก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าแผนจะต้องเอาไปสู้รบเขาแบบไหนแบบไหน ทุกอย่างมันสามารถแก้ไขบนสถานการณ์บนเวทีได้ ผมบอกให้เขานอนหลับให้มาก นอนไป ตั้งแต่มาก็บอกให้พักผ่อนหลับตาไปก่อน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ปล่อยวาง ก็ ก็จนเขาได้น่าจะปล่อยได้นิดหน่อย
อืม
ใช่ครับ
เอออาวุธเด่นของเขาในวันนี้เลยก็คือหมัดหนึ่งสองคุณคิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็แน่นอนอาวุธของเขามีแบบนี้ตลอด แล้วเขาเป็นมวยหญิงที่ ที่อันตรายที่จุกจิก แล้วความไวของเขาแบบ มัน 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 มันทำให้ผู้หญิงโดย โดยตรงอะที่ ที่ช้าอยู่แล้ว แล้วเจอความไวของเขาแล้วเข้าทำแบบทั้งหมัดทั้งศอกนะ มัน มัน มันทำให้สับสนอยู่แล้ว แล้วมันทำให้โดนง่ายครับ
อืมอีกนิดนึงครับเราฟังไลฟ์สดของคุณชาตรีอะเนาะคุณชาตรีพูดถึงนักมวยคนหนึ่งนักมวยหญิงในรุ่นร้อยห้าปอนด์คนหนึ่งนั่นคือโบโมกาวนะครับ
ครับ
คือเขาพูดเหมือนประมาณว่าอยากจะมีการจัดให้ชิงแชมป์วันมวยไทยในรุ่นร้อยห้าปอนด์เลยโดยโบโมกาวเป็นตัวยืนคุณคิดว่าดวงดาวน้อยเหมาะหรือยังครับเป็นคู่ชิง
ก็เดี๋ยวผมดูสักไฟต์สองไฟต์ถ้าโชว์ฟอร์มแบบนี้ผมก็อยากให้พี่ชาตรีดุลพินิจพี่ชาตรีครับผมก็ อ่า ก็สร้างบันไดให้เขาครับ ก็ ก็พยายามดันเขาไปถึงที่สุดครับ เขามีความเป้าหมาย เป้าหมายของเขาก็คือแชมป์ แชมป์โลก ก็ ก็อยากให้เขาไปถึงครับ แต่ก็อยากจะ จะรอดูอีกสักไฟต์สองไฟต์ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับหรือ
อืม
หรือถ้าฝั่งนู้นหาคู่ชกยากแล้ว แล้วมันเหมาะสมแล้วก็ยินดีครับ พร้อมเสมอครับ
อืม
Boxing skills, but I have a surprise for you. How about three hundred fifty thousand baht? และในวันนี้นะครับผมรถถังชนะมาแล้วยังได้โบนัสจากคุณชาตรีสามแสนห้าหมื่นบาทครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชชาลีนะคะก็ไฟต์นี้เนี่ยหนูตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็จริงๆแล้วตั้งใจมาน็อกเขาเลยโดยเฉพาะเลยค่ะ
Yes, I would like to thank Mister Shadi for giving me this bonus. I'm really preparing myself for this fight to knock her out, and I did. Thank you. You can do it with both weapons and both languages. Bangkok, Thailand, make some noise for your winner, Duangdao Noi!